สวัสดีครับผม วันนี้มีรถนำเสนออีกหนึ่งคันนะครับ รถที่ประหยัดน้ำมันนะครับ หลายคนมองหานะครับกับเศรษฐกิจแบบนี้ก็ต้องใช้รถที่ต้องประหยัดน้ำมันไว้ก่อนล่ะครับ เจ้า วีออส นะครับ โตโยต้าวีออส ปี สองพันสิบสาม ครับ มือเดียวป้ายแดงครับ โอ้โห ครับเนี่ยเปิดฝากระโปรงแล้วก็ดูกันก่อนเลยนะฮะ ครับนี่ครับน็อตไม่มีขยับนะครับ ห้องเครื่องสะอาดมากครับ เจ้าของดูแลดีมากนะฮะ เพราะว่ารถใช้คนเดียวมือเดียวป้ายแดงนะครับ มีครบครับ เดิมทั้งคันนะฮะ นี่นะครับ ไปดูกันครับ นี่ครับ โอเคนะครับ มือเดียวป้ายแดงนะครับ ยางปี สองพันยี่สิบสาม ซื้อไปก็ใส่น้ำมันอย่างเดียวครับ เอาไปดูภายในครับ นี่ครับ ภายในสะอาดมากครับ รถมือเดียวก็เป็นปกตินะครับ เจ้าของดูแลดีมากนะฮะ เบาะหนังครับ ถ่ายให้ดูทุกซอกทุกมุมนะครับ ดูเลขไมล์นะครับ ไมล์อยู่ที่แสนหกครับ นี่ครับ แสนหก เจ็ดพันกว่านะครับแสนหกพันเจ็ดหมื่นกว่า โอ้ร้อนมากครับ กำลังถ่ายอยู่เนี่ย อากาศร้อนมาก ออกไปดูข้างหลังครับ นี่ครับ สะอาดจริงครับ สวยจริง สะอาดจริง สวยจริง นะครับ เป็นตัว E นะฮะ นี่ ดูภายในครับ นี่ ใส่ตรงข้างหลัง สวยมาก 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 ครับ นี่ครับ น็อตไม่มีขยับเลย โอเค นะครับ ท่านใดมองหาอยู่นะครับ คันนี้ถือว่าเป็นรถที่ได้ไปก็คุ้มค่านะครับ นี่ครับ ขายในราคานะครับ สนใจขายในราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ วีออส ปี สองพันสิบสาม ครับ เดี๋ยวผมเอาขวานี่ลงให้นะ ปี สองพันสิบสาม โอเคครับนี่พอดีใช้รถกลางร่มนะครับ ร้อนมาก นี่ครับ รถสวย สวยจริงครับ สวยจริง เป็นรถที่ประหยัดน้ำมันนะครับ นี่ครับท่านใดสนใจนะครับ โทรมาสอบถามได้นะครับที่หมายเลขนะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง เจ็ด เก้า ห้า หนึ่ง เก้า แปด ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง เจ็ด เก้า ห้า หนึ่ง เก้า แปด นะครับรถสวยกระบี่นะครับเราสามารถส่งได้ทั่วประเทศไทยนะครับ ราคาเงินสดนะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องด้วยนะครับมีรถสวยๆนะครับจะเอาไปขายต่อก็ยังสบายนะครับตัวนี้ยอดจัดก็น่าจะสองแสนกว่าอยู่แล้วนะครับ พ่อค้าก็สามารถซื้อไปขายต่อได้ คนที่ซื้อไปใช้ก็ถือว่าซื้อได้ถูกนะครับ ถูกแน่นอนรับประกันนะครับหมายเลขโทรศัพท์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง เจ็ด เก้า ห้า หนึ่ง เก้า แปด นะครับกับราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ สวัสดีครับผม